วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่พัทยานะครับ อยู่ที่ หมู่บ้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึง หาไปดูดิ มาเปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ อ่าสดชื่น
ครับลูก อีหยังนอนหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห หมึกย่างหม้อ ไม่ใช่ย่างเตาเลยย่างหม้อ ดีครับพัทยาครับตอนนี้เราอยู่พัทยาครับ โอเคครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ถามก็ถามเกินไป
ไม่อยากรู้ว่าเขาเป็นหมึกอะไร
เอาก็หมึกแห้งไง
เมนูอะไรเนี่ย
หมึกแห้งย่างหม้อ
อ๋อเหรอ
เออหมึกแห้งย่างหม้อนี่เห็นไหมนี่
หมึกย่างหม้อ
ใครมาพัทยานะครับ ดูได้ ตอนนี้อยู่หาดจอมเทียน เรามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่พัทยาหาดจอมเทียน ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะ วันธรรมดาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่ามอสรับหน่อยมอส
วางตกนะวางหกนะ
ครับอันนี้นี่นี่ตังครับนี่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 ครับขอบคุณครับ หมึกหม้อครับหมึกย่างหม้อ อือหือ หมึกอะไรมันเหนียวชิบหายเลย เป็นไงบ้างครับ
สบายมากเลย
ฮะ สบาย มีมีนวดให้ดากมันลดไหมครับ <laughs> ดากมันใหญ่พูดครับ
ต้องไปดูดออก
ดูอะไร
ดูดไขมันไง
ไม่อยากนวด
นวดอะไรแล้ว นวดเสร็จเลย เดี๋ยวแป้งหน่อย
มันบ่เมื่อยหยังดอกมันมันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง